คืออดีตที่ผ่านมาทั้งหมดเลยครับผมไม่ค่อยหาของใหม่อาจจะแตกต่างจากการออกแบบในยุคนี้ ถ้าเกิดเป็นกลุ่มคนที่ออกแบบ character ออกแบบเกม ออกแบบ แอนิเมชันทั้งหลายเขาจำเป็นที่จะต้องหา ref ใหม่ๆหาอะไรที่มันเจ๋งๆขึ้นเรื่อยๆแฟนตาซีขึ้น หาข้อมูลฟิสิกส์หาข้อมูลต่างดาวหาข้อมูลสารพัดอะไรเงี้ยแต่วิธีการทำงานของผมเลยคือผมยังมีของที่ผมยังไม่ได้เขียนถึงมันอีกเยอะมากมายเลยอะโดยที่ผมแทบจะไม่ได้หาของใหม่เลยครับ วัด อยุธยา สุโขทัย ปราสาทขอมที่เป็นของเก่าที่เราสะสมมาผมยังเขียนมันไม่ครบเลยเพราะฉะนั้นคือไอ้นั่นนะคือแรงบันดาลใจของผมที่ผมอยากทำมันทั้งหมดเลยแล้วก็ ยังทำไม่ครบสักทีเพราะฉะนั้นคือแรงบันดาลใจของผมมันก็เลยไม่ใช่ของใหม่ที่ผมต้องหาใหม่ๆสักเท่าไหร่ ผมมีหน้าที่กลับไปเก็บของเก่ามาให้เยอะที่สุดแค่นั้นเลยครับ